ครับซึ่งซึ่งทั้งสามแห่งนี้ถือว่าเป็นตรงนี้จะเป็นผลต่อเนื่องที่เรากำลังจะขับเคลื่อน เอ่อไปสู่การรองรับ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในปลายปี ห้าแปด ครับ ขอบคุณนะฮะ
ราชการและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนอื่น ทางศาลจังหวัดกาญจนบุรีต้องขอขอบคุณประชาสัมพันธ์ในโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยของศาลในวันนี้ ซึ่งศาลจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้จัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยการฝึกอบรมเป็นผู้ให้ความรู้และช่วยเหลือคู่ความรวม
ได้ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับ เอ่อโดย
แรก จากภาพที่เห็นมันเดเลย์ผมผมเพิ่งเคยไปเลยนะครับ มันเดเลย์เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สองรองจากเอ่อรองจากเมือง เอ่อเนปิดอร์เนี่ยเป็นเมืองหลวง นะครับ เป็นเมืองหลวง